ก็พากันตั้งใจ บัดนี้เรา ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ไม่ว่าใครจะอยู่ในทิศไหนทางไหน เราก็ลงเรือลำเดียวกัน หมายความว่าเราปฏิบัติธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าอันเดียวกัน โบราณท่านกล่าวเป็นภาษิตไว้ว่า คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน อันนี้แหละเป็นปริศนา ท่านทำปริศนาไว้ให้คนคิด นั่นแหละ คนสามบ้านในที่นี้ ท่านหมายเอาสัตว์โลกที่เกิดอยู่ในภพทั้งสาม คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ นี่แหละ สัตว์ทั้งหลายที่เกิดอยู่ในภพทั้งสามนี้ อันบุคคลที่จะได้บรรลุถึงความสุข ในขั้นใดๆนั้น ก็ล้วนแต่มาปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าการปฏิบัติ ของแต่ละคนนั้นมันก็ยิ่งกว่ากันย่อนกว่ากัน ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ว่า เดินทางเดียวกันแต่ไม่เหยียบรอยกัน คือว่าต่างคนต่างปฏิบัติไป ตามความสามารถของตนของตน ใครมีความสามารถ มากผู้นั้นก็ปฏิบัติทำได้มาก นั่นแหละ ผู้ใดมีความสามารถน้อย ก็ปฏิบัติทำได้น้อย เหตุนั้นท่านเรียกว่ามันไม่เหยียบรอยกันนะ แต่มาดื่มน้ำบ่อเดียวกันแต่หากไม่เหยียบรอยกัน เพราะความสามารถของคนเรานี่ จะเอามาเทียบกันไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเรา ต่างก็ ประพฤติปฏิบัติตรงต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน มันก็พอไปกันได้ ถึงแม้ว่าความสามารถจะยิ่งหย่อนกว่ากันก็ตาม มันก็พอไปกันได้ เป็นอย่างนี้แหละ แบบน้ำไหลไม่ทันกันนั่นแหละ แต่มันก็ไหลตามกันไปอยู่นั่นแหละ ไอ้ ส่วนที่มันไหลไปก่อนมันก็ถึงทะเลหลวงนั่นก่อน ส่วนส่วนที่มันไหลตามหลังไปมันก็ยังไม่ถึงก่อน แต่มันก็ไหลกันไปอยู่งั้นแหละ ในที่สุดมันก็ถึงถึงทะเลหลวงเหมือนกันหมดเลย บรรดาแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่นะ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ คนเรานี่นะ เมื่อตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไป ไม่ท้อไม่ถอยอย่างนี้นะ ไม่ชาติหนึ่งก็ชาติหนึ่งแหละ มันก็จะได้ เข้าสู่ทะเลหลวงคือพระนิพพาน ตามพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย เช่นเดียวกันนั่นแหละ ต่างแต่ว่า ช้าและเร็วกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้มันก็เป็นกฎธรรมดาอันหนึ่ง บางคนก็อาจจะเริ่ม มีความเลื่อมใสหรือว่า เริ่มกระทำคุณงามความดีมา ไม่กี่ชาตินี้ก็มี นี่ ที่ล่วงแล้วมานะ แต่บางคนก็อาจจะ มีศรัทธา ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มาหลายชาติแล้ว อาจจะได้พบพระพุทธเจ้า มาแล้วหลายพระองค์ก็ได้ แต่ว่าอินทรีย์มันยังไม่แก่กล้าเต็มที่ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผล เข้าสู่พระนิพพานไปได้ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คันที่นี้ผู้ใดอ่ะ ไม่ได้มาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้แล้ว ผู้นั้นน่ะจักไม่ จักมองไม่เห็นหนทางพ้นทุกข์ได้เลย มองไม่เห็นแล้ว มีแต่คลำเรื่อยไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ หนีออกจากทุกข์ไม่ได้จริงๆเนี่ย แต่กฎธรรมดามันมีอยู่ว่า เมื่อมันหมุนไปเวียนมาในวัฏฏะสงสารอันนี้นะ เมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันก็เป็นเหตุให้ได้ พบพระพุทธเจ้าเข้าไป บางที มันได้ไปเป็นมิตรเป็นสหายกับชาวพุทธก็มี ไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิต่างๆนั่นน่ะ พอมาได้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้แล้วก็ ไอ้ผู้เป็นชาวพุทธนี่ก็มันมีอุบายเหนือกว่านี้ มันก็ชักจูงให้ เพื่อนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นนะ ให้ได้เข้ามาทำบุญฟังธรรม กับพระพุทธเจ้า นั่นมีอยู่แต่ข้างพระพุทธเจ้าก็มีอยู่ นั่นเลย มีชายสองคนเป็นสหายกันนะ คนหนึ่งเป็นชาวพุทธ คนหนึ่งเป็น พวกนับถือ พวกชีเปลือย พวกนักบวชชีเปลือยไม่นุ่งผ้า บัดนี้ สองสหายนี่เมื่อได้พบกันก็คุยกันสนทนากัน เรื่องศาสนา ใครก็ยกย่องว่าศาสดาของตนนั้นมีความรู้ยิ่ง เห็นจริงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างนี้ ไอ้ฝ่ายนับถือชีเปลือยนั่นก็เช่นเดียวกันนะยกย่องอาจารย์ของตน ว่าเป็นผู้รู้ยิ่งอะไรต่ออะไร รู้อดีตอนาคต บัดนี้ไอ้ชายที่เป็น ชาวพุทธนี่ก็ คิดอยากจะลองดีบ้างนะฮะนี่ คิดอยากจะลองดีดูบ้าง ก็เลยวางนโยบายลง ให้คนมาขุดหลุมหน้าบ้านนั่น ขุดหลุมลึกลงไป พอสมควรทีเดียวแหละ แล้วบัดนี้ก็ให้คนไปหา ของโสโครกนั้นลงมาเทลงในนั้น วันนี้ก็เอาฝาปิดไว้นี่ เอาดินมากลบแล้วก็ทำเหมือนเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย แล้วก็ทำ เรียกว่า เมื่อพวกนักบวชเหล่านั้นมันนั่งลงเนี่ยให้ไม้เนี่ยมันหลุดลงไปหรือหักลง แล้วมันจะได้ตกลงไปในหลุมนั้นนะ ไปถูกกับสิ่งโสโครกเหล่านั้นเข้า ความหมายของอันผู้ทำนั่นนะ พอจัดทำอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ ไปเชื้อเชิญพวกนักบวชเหล่านั้น มาฉันภัตตาหารที่บ้านของตนแหละ ทีนี้พวกนักบวชเหล่านั้นก็มากันเลย พอมาบัดนี้เจ้าของบ้านก็ บอกว่าขอนิมนต์พระคุณเจ้า หยุดอยู่หน้าบ้านนั้นก่อน อันนี้ พวกนั่นก็ยืนนิ่งอยู่ เจ้าของบ้านก็คิดในใจ ว่าพระคุณเจ้าทั้งหลาย ไออาหารก็ไม่มีนะ แล้วก็ อาสนะที่นั่งนั่นนะเป็นหลุมอ่ะ อยู่ใต้นั้น แล้วถ้าหากว่าใครตกลงไปนั้นจะต้องได้เกลือกลัวกับสิ่งโสโครกสกปรก ถ้าหากว่าพระผู้เป็นเจ้ารู้อดีตอนาคตได้จริงๆแล้ว อย่าได้เดินเข้ามานั่งประรำนี้เลย อ พอเจ้าของบ้านนึกยืนคิดอยู่นั้นสักครู่หนึ่งแล้วก็ เอาเชิญไปนั่งที่นั่นได้ว่างั้น ไอ้พวกนั้นไม่รู้ความคิดของเจ้าของบ้านแม้แต่น้อยเดียวเลย พากันยืนเดินไปเดินไป ไอ้ เจ้าของบ้านว่า ยังยังนั่งไม่ได้นะ ท่านผู้หัวหน้าต้องเดินไปจนถึงสุดแถวนู่น แล้วคอยให้พวกหลังนี่ไป เดินไปให้ ให้ทันกันซะก่อน แล้วจึงนั่งได้ ก็ทำตามที่เจ้าของบ้านเขาแนะนำอ่ะ พอไปยืนเรียงกันหมดครบแล้ววันนี้ก็เอานิมนต์นั่งได้เลยวันนี้ฮะ พอนั่งลงท่านี้มันก็หักแล้ว ของทำให้มันหักลงได้นี้ พอมันหักลงนี้มันก็ตกลงไปในหลุมมันนั่น ถูกสิ่งโสโครกสกปรกมันแปดเปื้อนเอา มันนี่ก็ไอ้เจ้าของบ้านก็ สั่งลูกน้องไว้อะเอาทำแส้ไว้คนละอันละอันกัน พอตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุมมาก็ ลูกน้องก็แส้เคี่ยนเอา กลัวว่าจะพ้นออกจากหลุมได้ก็เจ็บตัวแทบแย่เลย มานี่นะไปคนละทิศละทางแล้ว มานี่ภายหลังมา ไอ้ ไอ้สหายคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นนะ มันก็คิดแก้แค้นแล้ว เอาละเราจะตักแก้แค้นทันสักทีอ่ะเป็นไงว่างั้น เพื่อนผู้นี้คิดแก้แค้นเนี่ยจะเอาให้ตายนู่นนะ ก็ขุดหลุมไว้หน้าบ้านตัวเองอยู่วะนี่นะ นิมนต์พระตั้งห้าร้อยลงมา หลุมมันก็ต้องยาวเลย พอขุดหลุมให้ลึกลงไปแล้ววันนี้ก็ เอาฟืนไม้ตะเคียนนี่สิ ไปลงในหลุมนั้นจุดไฟเผา จนเป็นถ่านแดงโล่เลยประเดียว บัดนี้ก็ปิดปากหลุมไว้ ทำอย่างที่ว่านั่นนะว่าเมื่อไปนั่งลงแล้วก็ให้มันหักลงไปนั่นตกลงไปสู่หลุมถ่านไฟนู่น เอาตายเลยปะเนี่ยอันนี้ พอทำเสร็จแล้ว เพื่อนก็เอาตุ่ม เอาไหเนี่ยไปตั้งเรียงเรียงเรียงกันด้วยแล้วก็เอาอาหาร เช่นอย่าง ไหนี้สมมติว่ามีแกงนี่ก็เอาเอาแกงไปทาทาไว้ข้างไหนั่น อ่า สมมติว่าไหเนี่ยน้ำพริก ก็เอาน้ำพริกไปทาไว้ข้างไหนั่น ให้คนได้รู้ว่าไหนี่ไหน้ำพริก อะไรไปเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าในไหนี่ไม่มีอาหารอะไรเลย ได้เวลาแล้วก็ สหายขอให้สหายอันชาวพุทธนั้นไปนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์มา สหายชาวพุทธก็ไปกราบทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์นี่ สงสัยว่า สหายของข้าพระองค์นี่จะแก้แค้นแล้ว ไม่ทราบว่าจะมีอันตรายอะไร ก็ขอได้พระองค์ได้ทรงพิจารณาดู หากว่าเห็นว่ามันจะมีภัยอันตรายแล้วก็อย่ารับนิมนต์เลย ว่างั้น พระองค์พิจารณาดูเห็นแล้วว่า พระองค์จะไม่มีภัยอันตรายใดๆถ้าเสด็จไป แล้วคน จะมาชุมนุมกันที่นั่นมาก อ่าเพราะว่ามันเห็นเป็นเรื่องแปลก ไอ้คนมิจฉาทิฏฐิไม่เคยนับถือ พระพุทธศาสนาเลยบัดนี้กลับมานับถือ มันก็เป็นการตื่นเต้นกันเลยวันนี้ครับส่งข่าวต่อๆกันไปก็มาดูมาชมกัน มากมายเลย แต่เวลาแล้วพระองค์ก็เสด็จมา เสด็จมาเจ้าของบ้านก็กล่าวเหมือนกันแหละกับชาวพุทธนั่นนะ ก็ขอให้พระองค์หยุดยืนอยู่ก่อน องค์ก็ประทับยืนอยู่ แล้วเจ้าของบ้านก็คิดเหมือนกันนะ บอกว่าถ้าหากว่าพระองค์รู้เรื่องอดีตอนาคตได้จริงๆแล้ว ขอพระองค์อย่าได้เสด็จไปนั่งที่ปรำเลย เพราะว่านั่นหมายถึงหลุมฐานเพลิงนะอยู่ใต้นั่นว่างั้น หากว่าตกลงนั้นก็ถึงอันตรายแก่ชีวิต แล้วอาหารแม้น้อยหนึ่งก็ไม่มีอยู่ในตุ่มนั้นเลย ถ้าพระองค์หากรู้เรื่องอดีตอนาคตแล้วอย่าได้ เสด็จไปเลยว่างั้น พอคิดอย่างนี้แล้วก็ อานิมนต์ ไปประทับนั่งในปรำนั้นได้ตามอาสนะที่จัดไว้ พระองค์ก็ทรงพระดำเนินไปเลยแหละ ทรงพระดำเนินไปเลยแต่พระสาวกก็ตามเสด็จไปเลย พอพระองค์ย่างเหยียบเข้าไป ไอ้ ไอ้ร้านที่เขาปก ปากหลุมไว้นั่นนะ ดอกบัวนี่มันก็ผุดขึ้นมารับพระบาทของพระองค์ ทุกบาทย่างไปเลย แล้วไอ้ปรำอันนั้นหรือว่าร้านอันนั้นน่ะที่ปกปากหลุมอยู่นั้น ก็ไม่หักไม่ ชำรุดอะไรเลย แล้วถ่านไฟที่ร้อนระอุอยู่ในนั้นก็ดับไปหมด พระองค์ก็ ทรงพระดำเนินไปถึงหัวแถวแล้วก็ประทับนั่ง พระสาวกทั้งหลาย เจ้าของบ้านก็นัดแน่เหมือนกันกับชาวพุทธนั่นแหละ อย่าได้นั่งเพราะอย่าได้นั่งคนละทีนะ ขอให้ไป ยืนเรียงแถวกันให้ สุดนั่นแล้วก็จึงค่อยนั่งลงพร้อมกัน เอาพระพุทธองค์ก็ปฏิบัติตาม อันนี้ เอานั่งลงแล้วมันก็ไม่หักไม่อะไรสิแบบนี้นะ ไม่มีอันตรายใดแบบนี้เอาแล้วเดือดร้อนใหญ่เลยทีนี้เจ้าของบ้านนะ วิ่งไปหาสหายชาวพุทธน่ะ โอ้เพื่อน ทำยังไงฉันตายแล้ววันนี้นะว่างั้น ตุ่มมันนั้น ฉันเอาผ้าผูกปากเอาไว้เปล่าๆเลยในนั้นไม่มีอาหารอะไรสักหน่อยเดียวอะ แล้วจะทำยังไงอ่ะอ่า ผู้เป็นสหายชาวพุทธนี่ก็บอกว่าอืม ถ้าอย่างนั้นคุณลองไปเปิดดูไหสิ บางทีว่าด้วยอำนาจบุญวาสนาของเรา หากมีอยู่บางทีมันก็อาจจะบันดลบันดาลให้มีก็ได้นะว่างั้น สหายเจ้าของบ้านก็ ไปเปิดดูอ่ะ โอ้เปิดดูตุ่มแกงมาทั้งแกงก็เต็มตุ่มอยู่เลยเต็มไหเลย นั่นแหละ พอไปเปิดดูตุ่มน้ำพริกก็น้ำพริกเต็ม ไปเปิดดูตุ่มผัด ผักสลัดหรืออะไรต่ออะไรก็เต็มไปหมดเลย คราวนี้จึงได้ดีอกดีใจหลายแบบนี้นะโธ่ ไม่ขายหน้าเลย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะบุญเพื่อนหรือบุญโตก็ไม่รู้นะ ก็เลยเอาอาหารนั้นช่วยกันตากอาหารใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ ไหนี่เป็นไหข้าวอย่างนี้ก็ข้าวเต็ม ตากใส่บาตรถวายพระองค์และพระสงฆ์จนว่า พอกันทุกรูปทุกนามไปเลย เมื่อพระองค์ฉันเสร็จแล้ว ก็ทรงแสดงธรรมบัดนี้นั่นเนี่ย คนมาฟังนั้นเป็นหมื่นๆขึ้นไป นั่นเนี่ย ในตำราท่านกล่าวว่าสี่หมื่นแปดพันนู่น เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบลงพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้น ก็ได้เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ผู้มีบุญวาสนาแรงกล้าก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลก็มี ส่วนเจ้าของบ้านนั้นก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลเลยทีนี้ อ่า เลยปฏิญาณตนถึงพระไตรสรณาคม ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต คราวครั้งนั้นแหละพระองค์เจ้าทรงเผยแผ่ พุทธศาสนาได้มากมายทีเดียวฮะ บัดนี้ เจ้าของบ้านนั่นก็เลยเป็น ชาวพุทธไปแล้วทอดทิ้งพวกเดรัจฉี นุ่งลมห่มฟ้าเหล่านั้น ไปเสียแล้วบัดนี้นะพวกนั้นก็เดือดร้อนกันไปตามยถากรรม อันนี้ที่ยก เรื่องราวแต่ครั้งพระพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟังนี่นะ ก็สรุปใจความแล้วว่า คนโง่แต่มันอวดฉลาด อันนั้นเขาเรียกว่าโง่แกมยิง ฉลาดแกมโกง อย่างนี้นะได้ความอย่างนี้แหละ แต่ว่าเขาก็ยังมีบุญอยู่ ถึงเขาจะโง่แกมยิงอย่างนั้น ผลสุดท้ายพระศาสดา ก็ทรงสงเคราะห์เขาให้ได้ รู้ศีลรู้ธรรมของจริงในพุทธศาสนานี้ หายจากความเป็นมิจฉาทิฏฐินั้นไป แม้พวกเรา ชาวพุทธทั้งหลาย ก็จงถือเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นอารมณ์ ว่าเราอย่าไปเป็นคนโง่แกมยิง เมื่อเราโง่ก็ยอมว่าตนโง่จริงๆซะ ยอมให้ผู้อื่นแนะนำสั่งสอนบ้าง ยอมไต่ถามข้อข้องใจต่างๆกับท่านผู้รู้บ้าง อย่างนี้แหละ เมื่อเราเราโง่และยอมตนว่าเป็นคนโง่จริง แต่ภายหลังมาก็จะกลับเป็นคนฉลาดแบบนี้นะ เพราะว่ายอมให้ผู้อื่นแนะนำสั่งสอน ไปแล้วตนก็ ลงมือปฏิบัติไปตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนนั้น เมื่อปฏิบัติเข้าขั้นแล้วก็กลายเป็นคนฉลาดเป็นนักปราชญ์บัณฑิตไป นี่ไม่ใช่ว่า จะเป็นคนโง่อยู่นั้นตลอดไปนะคนเรานะ ถ้าหากว่า ไม่โง่แกมหยิ่งอย่างว่านั่นนะ คนโง่แกมหยิ่งนี่หมายความว่า เมื่อตนโง่แล้วอย่างนี้ไม่ยอมไปถามใคร ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อใครเลย ตนรู้อะไรเท่าไรก็มีทำตามที่ตนรู้อยู่เท่านั้นแหละ ไม่อยากรู้ให้ยิ่งไปกว่านั้น อ่า อย่างนี้นะท่านเรียกว่าโง่แกมยิงอ่ะ ฉลาดแกมโกง มันมันมีความฉลาด อยู่ทำอะไรก็เฉลียวฉลาด แต่หากว่ามันไม่ใช่ฉลาดทำแต่ความดีอย่างเดียวไงนี่ มันมันฉลาดไปชอบไปโกงเอาทรัพย์สมบัติบัติของผู้อื่นมาเป็นของตน ไปหลอกลวง คนอื่นให้เขาลงทุกข์ลงจน ไป ในอย่างนี้นะท่านเรียกว่าฉลาดแกมโกง ไม่ดีทั้งนั้นเลย ดังนั้นแหละคนเราต้องให้ เดินทางสายกลางทางมัชฌิมาปฏิปทา ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาแล้วนั่นแหละ มันถึงจะพ้นจากทุกข์ได้ เรียกว่าเราทำอะไรก็ทำให้มันพอดีพอดีพอดีอะ ทำการทำงานอะไรก็ดี ให้มันพอดีต่อกำลังของตนน่ะ อย่าให้มันเกินขอบเขต แล้วก็อย่าไปเฉยชา อ่อนแอเกินไป หมายความว่าอย่าไปเกียจคร้านเกินไป อย่าไปหมั่นเกินไปให้พอดีพอดี ทำการทำงานอะไรก็ดีอ่ะ แล้ววันนี้การพูดการจาก็เหมือนกันน่ะ ก็เราพูดพอประมาณ พูดอะไรน่ะ พูดให้รู้จักการรู้จักเวลา พูดให้เหมาะกับบุคคล บุคคลผู้นี้นะเราควรจะใช้วาจาอย่างนี้พูด อย่างนี้มันถึงจะถูกกับจริตของเขา มันถึงไปกันได้ แต่ถ้าเราพูดไปอย่างนั้นนี่มันมันไม่ถูกความประสงค์ของเขา เราก็ไม่เอามาพูดอ่า เราก็พูดแต่ในเรื่องราวที่มันจะพอไปกันได้ อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นคนฉลาดพูด พูดให้ผู้อื่นยินดีด้วย ไม่ใช่พูดให้เขาเสียใจหรือว่าโกรธเกลียด พูดอย่างนั้นน่ะเรียกว่าพูดแบบไม่ฉลาด มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะ มันจะได้แต่โทษ เป็นอย่างนั้น แล้วถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องดีเรื่องจริง แต่ถ้าพูดเกินขอบเขตไป มันก็เลยกลายเป็นทางเสียหายไปก็ได้ มันอาจจะเหลวไหลไปก็ได้ คำพูดนั่นน่ะเมื่อพูดซ้ำๆซากๆเข้าไปไม่รู้จักหยุดจักยั้งแล้วก็ชักจะเหลวไหลไปแหละ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราพูดเรื่องใด ไปพิจารณาเห็นว่าสมควรแล้วก็ต้องเปลี่ยน เรื่องใหม่ต่อไปถ้าว่าจะจำเป็นต้องพูด ไอ้เรื่องที่พูดกันรู้เรื่องกันแล้วไม่ต้องเก็บเอามาพูดอีก ทำให้ผู้ผู้ฟังแล้วมันเบื่ออ่ามันเป็นอย่างนั้น ถ้าเห็นว่าสมมาสมควรแล้วก็งดพูด เนี่ยเรียกว่าเราที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ พุทธบริษัทนั้นดำเนินตามทางสายกลาง ทำอะไรอะไรต้องให้มันพอดีพอดี อย่าให้มันเกินไปแล้วก็อย่าให้มันหย่อน เกินประมาณ ให้มันพอดี คิดอะไรในใจก็เหมือนกันนะ อย่าคิดจนว่า มันชอกช้ำใจ บางคนน่ะเมื่อตนทำอะไรไปแล้วผิดหวังลงไป ก็เก็บเอาเรื่องที่มันผิดหวังนะไปคิดอยู่นั่นน่ะ คิดไม่หยุดไม่ยั้งเลย คิดไปคิดมายิ่งกลุ้มใจใหญ่ วิตกไปว่าเรานะไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ มันควรจะทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้น มันถึงจะถูกต้องถึงจะดี วิตกก็แสดงยิ่งกลุ้มใจไปเท่านั้น อันนี้นะเรียกว่าใจมันไม่ มันไม่เดินสายกลางเสียแล้วนั่น ก็สิ่งใดที่มันล่วงมาแล้ว เราก็มีสติเตือนตนว่า ถึงแม้มันจะผิดจะพลาดหรือมันจะดี มันก็ล่วงมาแล้ว เราจะไปแก้ไขให้มันดีคืน ในนั้นในคะในในอดีตนั้นมันไม่ได้ เราก็มาแก้ตัวเองในปัจจุบันเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นมันผิดมันไม่ถูกไม่ดี อย่างนี้เราก็อธิษฐานใจว่าต่อนนี้ไปเราจะไม่ทำอย่างนั้นจะไม่พูดอย่างนั้นอีกต่อไป อธิษฐานใจลงอย่างนี้แล้วตั้งสติสำรวมระวังไปเรื่อยๆไป ไม่ให้มันผิดพลาดเหมือนแต่ก่อน อย่างนี้แล้วมันก็ดีคืนเท่านั้นสิมันจะจะไปเมาวิตกวิจารให้กุ้มอกกุ้มใจทำไมอ่ะ เพราะว่าความผิดพลาด ไอ้เล็กๆน้อยๆต่างๆพวกนี้มันเป็นลหุกรรมเป็นกรรมเบา บุคคลสามารถละได้ เมื่อผู้ใดรู้ตัวแล้ว อย่างนี้แล้วก็อธิษฐานใจละลงไป ไม่ไปวิตกวิจารเศร้าใจเสียใจอะไรต่อไปอีกแล้ว ไอ้เรื่องนั้นมันก็ระงับไปเองมันแหละใจเราไม่ไปยึดถือเอามัน เป็นอย่างนี้ อุบายละ กิเลสความหลงความเมาต่างๆนะ มันต้องให้เข้าใจอย่างนี้ รู้จักเตือนตนของตนให้ได้ เมื่อเตือนตนอย่างนั้นจิตมันรู้สึกตัวละโอ้จริงๆ เพราะว่าเรื่องใดที่มันเป็นมาแล้วมันก็ดับไปหมดแล้วนี่ ให้เราไม่ควรที่จะไป ค้นคิดเอามันมาเลย มันมายุ่งสมองเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ เมื่อรู้สึกตัวได้อย่างนี้ก็กำหนดละมันเลยวันนี้ไม่คิดมันแล้ว เมื่อจิตมันเห็นตาม สติหรือปัญญาที่เตือนนั้นแล้วมันมันก็วางที่จิตนะ พอมันวางแล้วเรื่องนั้นมันก็ระงับไป ใจก็สงบลงได้เย็นสบายแบบนี้นะ ไม่ต้องไปวิตกวิจารเศร้าโศกเสียใจอะไรต่ออะไรอยู่ ทำเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนี่เลย นี่ อุบายดำเนินทางสายกลางนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนนะ ทางสายกลางนี่มันเหมาะ สมกับบุคคลทุกเพศทุกวัย ทุกสมัยทุกกาลเลยไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ เรามีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามทางสายกลางนี่เหมือนกันหมดแหละ ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ดำเนินชีวิตของเราไปตามทางสายกลาง การที่จะดำเนินไปได้ ก็เพราะว่าเรามีสติสัมปชัญญะ ประคับประคองจิตที่เราฝึกให้มันตั้งมั่นโดยดีแล้วนั่นน่ะ ให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอไป มีเรื่องไม่ดีไม่งามอะไรกระทบกระทั่งมาก็พยายาม ประคองจิตนั่นไว้ข่มจิตนั่นไว้ อย่าให้มันดิ้นรนไปตามเรื่องที่มันกระทบกระทั่งมานั่นน่ะ รู้จักหยุดยั้งความคิดความนึกในจิตใจของตนลงให้ได้นี่นะ ถ้าหากว่าทำได้อย่างนั้นมันก็รักษาสมาธิไว้ได้แล้วบัดนี้นะจิตก็ไม่ถอนจากสมาธิ แล้ว เมื่อจิตใจมันหยุดยั้งได้นะก็ ปัญญาก็ เดินตามหลังแล้วบัดนี้นะปัญญาก็เพ่งพิจารณา เห็น เรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาวันนั้นเป็นของเกิดของดับไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งนั้นเลย แม้ร่างกายอันเป็นที่รองรับอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาลงไป ไตรลักษณญาณบังเกิดขึ้นในจิตแล้ว นั่นแลใจก็เป็นกลาง ตามเดินตามทางมัชฌิมาปฏิปทาที่พระศาสดา ทรงแนะนำสั่งสอนไว้ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้